เอาอีกไหม
โอ้เราตามเลยอะ ให้พ่อจี้บ้างได้ไหม ให้พ่อจี้อีกได้ไหม
พี่ธีหนูต้องโดนพ่อจัดการแน่หนูมันดื้อ พ่อบอกว่ายังไง พ่อบอกว่ายังไง ห้ามหยิบใช่ไหมใช่ไหม ห้ามเปิดซิปใช่ไหม
เขาทำอะไรกันนะข้างนอกอ่ะ เขาทำอะไรกันเหรอ
Why? Why?
ไหม จะได้ได้ง่ายๆดีไหมนะ เดี๋ยวพ่อใส่ให้ พ่อใส่ปากให้โอเค โอเค อ่า
โอ้หัวเราะแบบอร่อยสุด
จัดการเลย จะ เลิกซนไหมจะเลิกซนไหม จะเลิกซนไหม ไม่เลิกซนเหรอไม่เลิกซนเหรอ จะเลิกซนไหม
เราจะหลุดแล้วเหรอ
ๆสนุกไหม
อะไรนะ อะไร
รวมเลือดเนื้อใช่ ยังไม่ได้ร้อง จบประโยคเลย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทยเป็น